น้องชายผมมันเหมือน หมดสมรรถภาพอะครับ
มึงก็ไปหาแพทย์เฉพาะทางที่ไอ้โง่
แต่เฉพาะทางแล้วไปหาที่ไหนแล้วครับ
ใช่
Google ไม่มีหรือไงมึงถามอะไรกูอยู่ได้นี่กู3 ปีแล้วกูก็ไม่แข็งเหมือนกันเนี่ย
อ้าวงั้นไปด้วยกันเลยไหมครับ
โอ้ พูดมากเดี๋ยวก็ตีด้วยกระถางเขาให้
เฮ้ยเอาไม่ใช้กระโถนเหรอครับ
กระโถนแค่เจอ กระถางเนี่ยเอาให้ฟันร่วงเลย
กูรอดแล้วกูไม่มีฟัน อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ผมที่โทรมาครับผมเทพครับ
ครับ
ที่นัดไว้ใช่ไหม
ครับ
เทพเหรอโอ้โหหน้าตาอย่างกับยมทูตนะ
พูดเดี๋ยวมาตีนี่กระโถนเลย
โอ้ยของอาจารย์นี่ของอาจารย์อยู่นี่
อ๋อ เอานี่มากระถางนี่ครับ
กระโถนหายอ่ะ
ผมก็ติดตามอาจารย์นะคนตื่นเที่ยงอะไรเนี่ย
ตื่นธรรมะ
ผมมากดคอมเมนต์ไม่ทันนะครับ
เรามันแก่หรือเปล่าล่ะสายตาดีหรือเปล่า นิ้วล็อกหรือเปล่าก็มันแก่มากมือสั่นนิ้วสั่นก็กดไม่ทันวัยรุ่นเขาไงจะโทษใครจะโทษตัวเองดิ
นี่ไอ้เทพมึงพาให้เขามาด่ากูไหมเนี่ย
ไม่ใช่ว่าแต่มึงเลยกูก็โดนด่าแล้วช็อตแรก
ช่วงนี้ผมมันก็ดวงไม่ค่อยดีเวลาออกจากบ้านเนี่ยหลายคนก็บอกว่าขวาร้ายซ้ายดีเราควรจะก้าวขาขวาหรือขาซ้ายออกจากบ้านก่อนครับ
ปัญญาอ่อนเพอเจอร์ขาซ้ายขาขวามันไม่เกี่ยวเลยขวาก็ได้ซ้ายก็ได้ดีไม่ดีมันอยู่ที่ตัวเราทำแล้วถ้าเกิดเขาบอกว่าให้โดดข้ามสองขามันจะทำได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ครับคุณต้องเดินทีละขา
ก็เดินทีละขาไง
ไอ้ทำไมคนเราเนี่ยเวลาไปงานศพต้องใส่สีดำครับ
เขาให้เกียรติคนตายต้องใส่สีดำ
สีแดงได้ไหมสีฟ้าได้ไหมสีชมพู
ก็คงได้อะนะเพราะพระยังใส่สีส้มเลยอะ มันอยู่ที่ใจเราไปเคารพศพ
ปัญหากำปั้นทุบดินอาจารย์
อะไร
ยังไม่มีคำตอบเลยว่าไก่กับไข่เนี่ยอะไรเกิดก่อนกัน
รู้หรือเปล่าว่าไก่เนี่ย มันไม่ได้เกิดมาจากไข่นะแล้วก็ไก่นี่นะมันมีแม่ด้วยนะ
ไข่แม่ไก่
ค้างคาวไง
ค้างคาวยังไง
ค้างคาวแม่ไก่ไง และรู้ป่ะไก่อ่ะมันเป็นแม่ของปลาช่อนด้วยนะ
เฮ้ยเป็นแม่ของลูกเจี๊ยบดิ
เฮ้ย
อ้าวไก่แก่แม่ปลาช่อนไง
เฮ้ยเป็นแม่ปลาช่อนด้วย ว่าแล้ววันนั้นปลาช่อนที่บ้านมันขันได้
เฮ้ย
ผมอยากถามแบบเอาจริงๆจังๆเลยนะครับผมไม่แข็งครับ
ก็กินกาแฟเยอะๆสิตามจะได้แข็ง
ไม่ใช่ตาแข็งไม่แข็งยังไงคือผมไม่สู้ฮะ
ไม่สู้
ครับ
แสดงว่าทุนน้อยเราทุนน้อยเราก็หมอบ
เดี๋ยวไปเล่นตาหน้า
ไม่ได้มาเล่นไพ่สู้ไม่สู้ไอ้เว้น
เอา
คือไม่เกี่ยวกับเป็นอย่างนั้นนะครับคือน้องชายผมอะน้องชายผมมันเหมือน หมดสมรรถภาพอะครับ
มึงก็ไปหาแพทย์เฉพาะทางที่ไอ้โง่
แพทย์เฉพาะทางแล้วไปหาที่ไหนแล้วครับ
Google ไม่มีหรือไงมึงถามอะไรกูอยู่ได้นี่กู3 ปีแล้วกูก็ไม่แข็งเหมือนกันเนี่ย
งั้นไปด้วยกันเลยไหมครับ
โอ้ พูดมากเดี๋ยวก็ตีด้วยกระถางเขาให้
เฮ้ยเอาไม่ใช้กระโถนเหรอครับ
กระโถนแค่เจอ กระถางเนี่ยเอาให้ฟันร่วงเลย
กูรอดแล้วกูไม่มีฟัน
ไป
อาจารย์ครับไปแล้วครับ
เอาโคราช
จะได้ไลฟ์สดต่อ